สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอรถหนึ่งคันนะครับ เป็นฮีโน่ รถประกอบนะครับ ฮีโน่ประกอบ หนึ่งคัน เป็นหัวลากนะครับ เป็นคัสซีของซูโม่ ฮีโน่ซูโม่นะครับ วางเครื่อง เจ โอ แล้วก็หัวเมกา เดี๋ยวไปดูภายในนะครับ ภายในสวยๆนะครับคันนี้ เปิดประตูข้างรถให้หน่อยเลย นี่ครับภายใน ภายในสวยๆนะครับ เป็นหัวนอกนะครับ ตัวนี้เป็นหัวนอก เราจะขึ้นไปให้ดูนะครับ นี่ครับ ภายในสวยๆมีครบทุกอย่างนะครับ เครื่อง jo8c ครับ ภายในสวยๆเบาะไม่มีขาดนะครับ เบาะก็เป็นเบาะ ตัวนอกเหมือนกันกระจกไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ภายใน เอาไปใช้คุ้มเลยนะครับ เอาไปใช้แบบคุ้มๆนะครับรถราคา สามแสนกว่าบาท บอกราคาเลยนะครับ ตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่น ห้าพัน บาทนะครับ สนใจก็มาคุยราคากัน ภายในสวยๆนะครับ มีครบทุกชิ้น ไม่มีขาด สภาพสวยมากนะครับ หัวเก๋ง นะครับ อันนี้จิฟฟี่เมื่อแบต คัสซีก็สวยๆนะครับ ไม่มีบวม ไม่มีผุไม่มีหักนะครับ นี่ก็ท่อไอเสียสแตนเลสทั้งใบ เครื่อง jo8c นะครับ เครื่องวางมาใหม่จากเชียงกง ซื้อมา สองแสนสามหมื่น นะครับ เครื่องตัวนี้ หลังเก่งนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ส่วนมากจะตรงนี้ชอบแตกนะครับ แต่อันนี้ยังไม่มีแตกนะครับ ทั้งสองข้าง จะให้ดูตำหนินะครับ ตำหนิคือยางนะครับ ยางไม่ดี บางโคนก็พอใช้ได้อยู่นะครับ บางคนแต่ยางไม่ดีนะครับ รถใช้งานอยู่นะครับ ก็เพิ่งจอด สวยๆครับ หน้าสวยๆ ภาษีไม่ขาดนะครับ ดู สภาพสวยๆสภาพคัสซี นะครับ คัสซีสวยๆเครื่องสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ดูครับจาระบี เริ่มเริ่มแห้งแล้วจอดมาอาทิตย์นึงแล้วครับ ก็คือยางนะครับที่บอกว่ายางไม่ดีนี่ไงครับยางไม่ค่อยดี เราพาไปดูคัสซีนะครับ ทางมันเดินลำบากนะครับกล้องก็จะสั่นๆหน่อย นี่ครับ คัสซีใช้ได้อีกเป็นสิบสิบปีนะครับ ราคานี้ ตัวนี้เป็นสองเพลานะครับ อันนี้เป็นโฟตอน เป็นเกียร์ เอช โอ นะครับ เอช โอ ใหญ่หกเกียร์เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ เครื่องก็สตาร์ท ง่ายๆนิ่มๆ เดี๋ยวดูควันนะครับดูควัน ควันไม่มีเลยนะครับ เห็นไหมครับ ควันไม่ออก แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบ ตัวนี้เครื่องดีมากนะครับ คือด้อยยางนะครับ ยางมันด้อยหน่อย ยางไม่ดี ก็จะมีบุบอยู่ตรงนี้นะครับน่าจะมองเห็นอยู่นี่ หนึ่งที่ กับกันชนแค่ตรงนี้นะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ไฟหน้าก็ยังใสๆ ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ กระจก พร้อมใช้นะครับฟิล์มเฟิร์มมีครบหมดเลยแอร์เย็น สามแสน เก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับคันนี้ จะขึ้นไปดูข้างบนนะครับ เราจะได้ยกหัวให้ดูนะครับเพราะเรามาคนเดียว อาจจะเวียนหัวเลยนะครับ นี่ครับหัวเก๋ง สวยๆ ไม่มีผุนะครับ เป็นหัวนอก ไม่มีผุเลยนะครับ นี่ครับหัวนอก ดูเครื่องยนต์สิมองเห็นไหม นี่ครับเครื่องยนต์ เครื่อง jo8 นะครับ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ไพโรจน์นะครับ สนใจโทรสอบถามได้ครับ ใครสนใจฮีโน่รถประกอบนะครับ ไม่มีผลในการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะรถประกอบหรือรถห้าง ใช้งานได้เหมือนกันครับ รถประกอบก็ประหยัดต้นทุนนะครับ ถ้าเป็นรถห้างก็ หกเจ็ดแสนนะครับตัวนี้ อันนี้แค่สามแสนเก้านะครับ สามแสนเก้า ค่าขนส่งเท่ากันกับรถราคาล้านนะครับ อยากได้แบบแรงม้าเยอะๆก็มีนะครับ โปรตอน สามร้อยแปดสิบแรง โปรตอนก็เป็นสามร้อยแปดสิบแรง นี่ครับ ดูทรงรถครับ สวยๆ ทรงสวยๆเลยนะครับ โปรตอนก็สี่แสนสองนะครับ รถน้ำมันสามร้อยแปดสิบแรง สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ไพโรจน์นะครับ มาดูรถได้นะครับ รถ อยู่คลองสี่คลองหลวงนะครับ ซื้อไปใช้คุ้มแน่นอนครับ เออ ลืมบอกไปฮีโน่ในเครื่องเพิ่งซื้อจากเชียงกงมาลงได้ สิบเอ็ด เดือนเองนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ